ผู้อื่นไปบ่ได้อยู่บ่ได้ไปอยู่
ละ อื้ออื้ออยู่
ผู้อื่นไปดำหน้ารับจ้าง
คือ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 งวดนี้คือเอา
เอาให้ได้แบบห้าศูนย์สามเหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ยพ่อ
บ่ถือ บ่บ่ถือ แต่ว่าเลขสามตัวนี่สงสัยอยู่เด้อเหมือนแต่ว่าสองตัวคือว่าผิดยากเลย
สิถืออีกบ่พ่อสามตัว
บ่ บ่เอาสามเก้าสองนี่ละพ่อ
เอาสองตัวนะบ่ต้องอีหยังหลายดอกเอาไป
เลขล่างนี่เคยหลุดไหมพ่อ
ปองปอง
บ่เลขล่างบ่หลุดหลุดบ่หลุดจักเสียเลขล่าง
เป็นปีแล้วก็ยังไม่หลุดเหรอครับ
พอเฮ็ดเลขล่างนี่สิบงวดอยู่ไว้หลุดมือเลย
โอ้
สิบงวด ธรรมดา
ตัวเดียวแต่ว่าตัวคู่มันสิจับถือว่า
อ่าเอาคำนวณแบบสดๆเลยนะพ่อเนาะ
แต่ว่าเลขล่างนี่ตัวคู่มันจับถือว่าขึ้นว่ามันสิถือจังหลังมันสงสัยอยู่
หืม
มันบ่ค่อยผิดดอกเลขล่างมันเก่งอยู่ดิ
ว่า
อือมันได้ขึ้นอยู่
ล่างนะ
เอาเดี๋ยว
คันเลขล่างนี่แต่มันเป็นนี่แต่มันสิเป็นหลักใดแต่เฮาก็จำกัดบ่ได้
ไป
แต่ว่ามันมาอยู่แล้ว
ก็ถือสงวด
นะ
ไม่ได้เลข
เอาเบิ่งจักสามงวดก่อนเนาะเลขล่างเนาะ
ครับผม
งวดที่มันออก เก้าสามก่อนเนาะ
อ๋อคำนวณอันย้อนหลังก่อนนะพ่อเออเอา
เอาย้อนให้เบิ่งสิเอาสองตัวให้เบิ่งมันสิเข้ากันบ่
เออ
แม่บอก แม่มันได้ฝัน นอนบ่หลับ
คุณพ่อบ่หวงสูตรตัวนี้
บ่บ่ห่วง
เฮ็ดได้เฮ็ดเอาไปเลย
ห่วงบ่ได้อืม
แล้ว เดี๋ยวไปถามเพิ่นเพิ่นมาตาดำหน้าคน
เลขล่างสองตัวนี่เลขหนึ่งกับเจ็ด ออกเก้าสามจุลุดมานี่มันจะออกสามหนึ่งถือว่า
พี่สาวก็ถือที่ร้านนั้น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เบิ่งเลขงวดสิมาต่อมานี่นี่สองตัวนี่ล่างนี่ นี่คือเขาสิขยายให้เบิ่งคือคือคือมีหนึ่งคือมีเจ็ดกับหนึ่งเนาะงวด
สาวผู้นึงก็ถือ
งวดงวดมันจะออกงวดต่อไป
โตไปนะ
มันมีสองตัวนี้
มีเจ็ดกับหนึ่ง
เออที่ว่าออกมาศูนย์สี่ เบิ่งดีๆมีห้า มีหกมีเจ็ดมีแปด แล้วก็มีเก้า มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง เลขมันออก งวดนี้มันออก
หมาก็มีหมาคน
มันออกมาสองกับแปดมัน มันออกแปดเก้า
ย้อนหลังใช่ไหมพ่อ
เออย้อนหลังงวดนี้ที่ว่ามันออกนี่มันออกสามหนึ่งตัวนี้
โอ้ทำย้อนหลังให้ดู ครับ
ครับ
อืมตัวนี้มันออกแปดเก้าสองตัวอยู่ได้มูน
ครับ
ล่าง เอางวดสุดท้าย
พ่อบ่ได้ถือรางวัล
งวดนี้ก็ว่าหนึ่งกับเจ็ดคือเขาเลขอยู่ล่าง แต่ว่าจับแบบเจ็ดดีกว่า
ครับ
เลขเจ็ดมาแน่นอน
งวดใดพ่อ
งวดนี้ละงวดค่าอยู่นี่
งวดนี้งวดวันที่สิบหกที่จะฮอด้นี้
โอ
เออ
ที่จะถึงนี้
หนึ่งเจ็ด
เออที่ว่ามันสิออกมันนี่
หนึ่งเจ็ดบอกว่า
เออ
ล่าง
เพราะว่าเลขหนึ่งกับเจ็ดจะไปซื้อกันนอนบ่ถือดอกบ่บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
มันบ่เคยออกนำกันกับลูกเต้าเบิ่งมันว่า
หนึ่งกับเจ็ดเพิ่นบ่ให้ซื้อใส่กัน
โอ้
ว่าเลขสองตัวอยู่ท้ายหมู่นี่มันจะมาตารางมันบ่ได้ออกกันดอกบ่ออกกันนั่นเจ้า
ถือตรงๆพ่ออย่าแกล้ง
อืม เอาเบิ่งเอา
อืม
นิ่งๆพ่อนิ่งๆ
แต่ว่าสูตรล่าง
อันนี้เพิ่นเฮ็ดสถิติให้
อ๋อ
ที่ที่เบิ่ง
เบิ่ง
มันบ่ผิดดอก
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่จะถึงนี่แม่นบ่พ่อ
เออนี่หนึ่งกับเจ็ดสองตัวอยู่ท้ายหมู่
มาหนึ่งกับเจ็ด
เออ
เลขวิ่งแม่นบ่เลขเด่นแม่นบ่
เออมาตัวหนึ่งเออ
แต่ว่าแล้ว
งวดนี้ไม่ออกมันออกสามหนึ่งมันว่านี่
จ้า
งวดต่อมามันออกแปดเก้ามีสองกับแปด
อืม
อืม
งวดนี้มีหนึ่งกับเจ็ด เลขจับเจ็ดดีกว่าเลขหนึ่ง
ตัวใดมาแห้งก็กันล่ะพ่อ
เลขหนึ่งมันไม่แห้ง
หนึ่งมาแห้งก็
โอ้เลขเจ็ดเลขเจ็ดลืมลืมมันจะไปเสีย
โอ้เลขเจ็ดมาแห้งวงกลมเลยพ่อตัวมาแห้ง
คือ คือเลขเจ็ดนี่มันจะมาเยอะแล้วเนาะ
ครับ
วงกลมเลยตัวเกียรติ
เอาพ่อจับคู่โลด
ตัวคู่มันตัวนี้นะจะไปซื้อตัวอื่น
ตัวไหนพ่อ
มีสองตัวนี่ละอ๋อมีเจ็ด
สาม
พ่อนิ่งๆนะพ่อจะแกง
สามสามเจ็ดเอาเน้นๆเลยงวดนี่
โอ้
พ่อเลย
จะแกง
มันมันสามเจ็ดหรือว่าสามเก้าครับพ่อนั่นน่ะ
เออสามเจ็ดเจ็ดสามกลับไปซื้อ
เอา
ว่ามันเก้าว่ามันเก้าเลขงวด
เราขา
ว่า
นี่บ่มีเก้าแน่นอน
แล้ว
โอ้
เลขเก้าบ่มีฮอดบน
โอ
บ่ถือ
้
อืม
เม็ดเดียวสามเจ็ดเจ็ดสามเท่านั้นตัวนี้พ่อ
เออมีเท่านี้
โอ้
โอ้
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเลขอยู่บนมีเก้าความอยู่ล่างก็บ่มี
แกนไม่ก็น่าบาทนี่บาทคำนวณออกมาแล้ว
ที่เด็ดเลยว่าบ่ให้มีเลข
แกนไม่ เอาพอ
เขียนเอาไหม
อืม
บาทนี่เอาโตสิลงทุนเลยบาท
จับตะคู่
ตัวลงทุนตัวเดียวมานี่
นี่ โต
เออ
ตัวเดียว
เดียว
ลงทุนมานี่เอา
เลยพ่อ
เขียน
ครับ
ไปซื้อได้เนาะ
มันที่ เขียนมันที่นะ
โตใหญ่ๆโลดพ่อ
เขียนมาทีก่อน
วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่สิบหก
โตปนอิ่ม
จ้า
วันที่สิบหก
เลย
เดือนหลัง เดือนกรกฎาคมเนาะ
สิบหก
หก
กอคอ
เออ ปีนี้นะปีหกเจ็ดบ่
หกเจ็ด โต
เม็ดเดียวเลยพ่อตัวนี้มึงเกิงเลยบ้านี่
เม็ดเดียว ล่างคือเจ็ดสาม
ล่าง
กลับมาแล้ว เดี๋ยวจะเรียกวนไปท่อนๆเลย
ครับ
แถมอีก
แถมบนมาด้วย
ตัวนี้เป็นเลขวนเนี่ยหกกับ
เอานิ่งๆพ่อป่ะนี่
วัดตัวนี้ล่ะตัวเกี้ยงมัน
นิ่งๆพ่อพ่อมันหัก
โอ้
โอ้โห
ลง
โอ้เน็บแม่ปลอมเน็บแม่
ย
เลข คือยังก็สร้างให้มีหกกับสองยุ่มกันถูกเลย
นี่ครับพ่อ
อืม
เลขมาสองงวดนี่อยู่ท้ายหมู่ความไม่ได้บุ
เอาเอาพ่อเอา
บนมาสอง
เออพอเบิ่งแล้ว
ล่างมาเจ็ดกับสาม
เออมันจะเป็นลักษณะนี้ทุกงวด
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับพ่อสมปอง
เบิ่งเอา เพราะว่าผู้ใดมีที่เด็ดก็เบิ่ง
แม่นเป็นแม่นนะครับ
เพราะว่าที่บ่ได้
บ่หลายเนาะ
ให้ได้ได้นำกันบ่บ่ให้หลายซื้อหลายดูดอกเลย
เลขบ่หลายตัวนะครับ
มีสองตัวนี้คือกลับเอา
บน บนก็คือหกสองหกสี่ล่างก็คือเจ็ดสามสามเจ็ดล่างนี่เม็ดเดียวตัวนี้
เออ แต่ว่าเลขหกสี่ก็บ่แน่ดอกสู่สองบ่ได้เลขแต่ว่ามันมีตัวนี้มีสองกับสี่ตัวคู่มัน
ครับ ครับก็ได้เน้นไปที่หกสองเลยเนาะ
เออเน้นไว้หกสองเลยเนี่ยงวดนี้
ครับ
คือแผลเดียวก็คือหกสองนั่นแหละเลขกลับเอาได้
อื
ทางเทียมตัวนี้
ม
มันเป็นหลักได้ก็ได้
จ้ะ
บักหกนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยเลขอยู่บน
พ่อ
ใช่รถว่าว่าว่า แต่ว่าตัวครูมันสิอยู่ให้ว่าสองกับสี่
โอ
เพราะว่าพิสูจน์เบิ่งแล้ว
้ ครับ
ตัวใดก็พอมาล้านเปอร์เซ็นต์
เอาวงกลมวงกลมมันล้าน
เลขหก
หกหกมาล้าน
เปอร์เซ็นต์น่ะ
เอาวงกลมเนี่ยพ่อ
เปอร์เซ็นต์
พ่อ
ถ้าวิ่งมาวิ่งหกเลยเลขอยู่บน
ครับ
พ่อวงกลมล้านเปอร์เซ็นต์
บนวิ่งหกล้านเปอร์เซ็นต์
เอานี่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 สีแดงๆนี่พ่อ
เนี่ยพ่อ
วิ่งหกเลยเลข มันสิเข้ากันพอเลขมันหกสิเก่งที่เหลือเกิน
อ่าพ่อวงกลมแล้วครับ
เขียนคำว่าบนให้น้ำแน่พ่อนั่น
นี่
นอน
บอ
ล้านเปอร์เซ็นต์น้ำแน่
อืม
สูตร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 
พ่อ พ่อเขียนล้านเปอร์เซ็นต์ให้น้ำแน่จ้า
บ่ได้หาได้เยอะแยะดอกไล่เอารถผู้
นะ
ผู้ผู้เขียนก็เขียนเอาแต่ลง
ฟังเอาตี
ฟังเอามัน
ดึงออกไปอีกพ่อ เออนั่นล่ะ
เพราะว่า มันสิเป็นลักษณะที่ละเรื่อง ถ้าเขาจับผิด บางหนึ่งนี่ก็ไปซื้อแปดหา เลขล้าง
หมุนมาทางนี้เลยเด้อพ่อ ฟันหกมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ บน
งวดก่อนซื้อแปดหนึ่งออกสามหนึ่งเลขจับบ่ได้จักเที่ยโอ้ยตายจังซี่เนาะ งวดก่อนมันมาสองมันว่ามันมาสี่กับสองให้ออกน้ำกัน
ครับ
พองวดก่อนมันมาสี่กับแปดที่ว่ามันออกตัวไหนแล้วมันมาสี่กับแปด มันออกเก้าแปดมันเก้าศูนย์นี่ละ
ครับงวดนี้ไม่มีสามตัวเหรอครับพ่อ
งวดนี้สามตัวนี่บ่อยากให้ดอกห้าเที่ยมันบ่เสียมันสิเสียเงิน
เอางวดที่แล้วยังห้าศูนย์สามอยู่เลย
เออเพราะว่ากัน ถ้าเขาจับได้เออห้าเที่ยเขาจับได้เขาก็มาใช้เลขหก พอเลขสามตัวนี่ เอามาใช้เลขหลักนี่เลยพอเลขหกมันสงสัยว่าอาจจะหลักสิบก็ได้
โอ้
เพราะว่าเขาเลยกำไว้ว่ากำไว้ได้เลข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 บน
เลขบนกลับเอาเด้อติ
ถ้ามันบ่ออกสองหกมันก็ออกหกสองงวด
ค่ะ
เพราะว่ามันจะออกตำราเก่ามันไม่เคยออกสองหกทีนึงเนาะ
อืม
วางได้ก็พอ
เลขมันจะออกตำราเก่ามันนี่งวดก่อนมันออกสองหกมันอาจจะออกก็ได้จังหวะ เพราะเลขมันบ่นั่นออกแล้วมันจะวนออกตัวเก่ามันนี่ละมันหนีออกได้หรอก พอแล้วลักษณะมันจะวนออกตัวเก่ามันจังซี่ละ
หกสองหกสี่แหมค่ะ
แต่ว่าเลขนี่คิดว่าเลขมันจะเป็นสามกับเจ็ดมันต้องอยู่ร่วมกัน
ก็เป็นแนวทางนะครับของพ่อสมปองนะครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้มาขอชุดเน้นของคุณพ่อให้เลยนะครับเนาะครับเป็นชุดเน้นบนชุดเน้นล่างนะครับแต่วันนี้แปลกคือไม่มีชุดสามตัวนะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วพ่อให้มานี่คือสามตัวมีมาด้วยนะครับผมแต่รอบนี้ชุดสามตัวคือพ่อไม่มั่นใจนะครับเนาะครับเอาเอาสองตัวไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ